สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไร แล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภพวกคุณกันบ้าง ส่วนใครที่จะดูแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาล ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วพารวย แก้วแปะเอาไว้ในโน้ตแล้วนะคะ ไปดูในโน้ตกลุ่มกันได้เลยนะ จะเป็นแนวทางในนั้นนะคะ มาดูกันค่ะ วันอาทิตย์กับวันจันทร์ และอาทิตย์จันทร์ พฤหัสย้ำนะคะ อาทิตย์จันทร์พฤหัสสามวันนี้นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับยานพาหนะ เลขทะเบียนรถ ย้ำเลขทะเบียนรถเป็นหลักเลยนะ โดยการนำเลขทะเบียนรถสี่ตัว สี่ตัวหลังนะ เพราะบางคนมีสามตัวพวกมอเตอร์ไซค์ก็ได้ ย้ำนะคะ ให้เอาเลขทะเบียนรถสี่ตัวหลังหรือสามตัวหลังมาบวกรวมกันได้ผลเท่าไหร่แล้วซื้อ ย้ำนะคะ อาทิตย์จันทร์พฤหัสสามวันนี้ให้นำเลขทะเบียนรถที่ใช้ประจำมาบวกรวมกันแล้วซื้อ ในกรณีที่คุณไม่มีรถของคุณเอง ใช้ตั๋วรถเมล์ ค่าค่าโดยสารทั้งหมดในการเดินทางก็ได้ค่ะนะ เมื่อกี้เป็นอาทิตย์จันทร์พฤหัส มาดูวันอังคารให้ซื้อเลขเพื่อนผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุด เขาจะให้โชคให้ลาภคุณ ย้ำเป็นเพื่อนผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุด เขาจะให้โชคให้ลาภคุณ ไปถามเขาว่าเขาชอบเลขอะไร แล้วซื้อเลขนั้นรับรองเฮงค่ะ มาต่อกันที่ วันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยการไม่สบายนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ย้ำคนวันพุธให้ซื้อเลขการเจ็บป่วยการไม่สบาย เลขการเจ็บป่วยอย่างเช่น หมอนัดตรวจสุขภาพวันไหน มันจะมีเลขที่ใบนัด หรือวันที่หมอนัด หรือยอดรักษาค่าพยาบาลหรือบัตรคิวที่ต้องไปพบหมอ เลขที่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยของคุณเอง แต่ถ้าคุณไม่ได้เจ็บป่วยคุณแข็งแรงดี ลองเอาเลขการเจ็บป่วยของคนใกล้ตัวก็ได้ค่ะ วันศุกร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้วันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ คุณแม่จะให้โชคให้ลาภ ลองถามแม่ แม่ชอบเลขอะไร ซื้อเลขนั้น ย้ำวันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ คุณแม่จะให้โชคให้ลาภค่ะ ถามแม่เลยว่าแม่ชอบเลขอะไร แต่ถ้าแบบแม่บอกไม่รู้ ก็ซื้อเลขเบอร์มือถือหรืออายุของคุณแม่ก็ได้ ส่วนคนวันเสาร์ให้ซื้อเลขคนรักคู่ครอง ใครมีแฟนแต่งงานแล้วให้ซื้อเลขสามีภรรยา ได้เลย แต่ถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสดไม่มีคู่ ให้ซื้อคนที่คุณแอบรักแอบชอบก็ได้นะคะ แต่ถ้าแบบ เป็นโสดไม่มีคู่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายตอนนี้ไม่ได้รักไม่ได้ชอบใคร คุณรู้สึกรักใครที่สุดคุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาคนนั้นนะคะ นี่คือแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ ขอให้วันนี้พวกคุณเฮงๆนะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ